สวัสดีค่ะ อยู่กับพลอยในเกม AstroBot part ที่ 4 นะคะ แต่เราไปลุยกันต่อเลย ด่านนี้ชื่อว่า เขตก่อซิ่งอ่ะ ไม่ใช่เขตก่อสร้างนะ เขตก่อซิ่ง <laughs> ไปเลย ไปซิ่งกัน โอ้เราบังคับได้ โอ้ เอ้ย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 เก็บเก็บเก็บเอามันให้เก็บได้ตั้งแต่ตรงนี้เลยปะเนี่ย เดี๋ยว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 โอ้โหเราพลาดไปเยอะมาก เราเอียงจอยไม่ถึงเหรอ โอ้โห เราพลาดเก็บของไปเยอะมาก อุ้ย สถานที่สวยเนี่ย ดูดิ เป็นตึก เขตก่อซิ่ง ขอลองดู นี่ไง มีรูปก่อสร้างก่อซิ่งจริงๆด้วย พวกนี้ ขนาดกลวยยังมีชีวิตอะ คิดดู <laughs> อันนี้คือใคร เขาคือใคร ทำอะไรกับเขาได้หรือไม่ ไม่ได้ มีอิฐด้วย กระป๋อง กระป๋อง กระป๋องน้ำมัน โอ้หุย เฮ้ย อันนั้นคือบอสเหรอ เนบิวล่ากอริลล่า อุ้ย ด่านนี้สวยมากอะ ตัวนี้ นี่ ศัตรู ศัตรู ไปต่อ ศัตรู ศัตรู โดน โดน ตัวนี้ใคร เออ ศัตรูเหมือนกันเหรอ ดูดิ กล่องเกิ่งก็ยังมีชีวิต ดูไม่ออกแล้วว่าใครเป็นเพื่อน ใครเป็นศัตรู <laughs> เพื่อน มาช่วยแล้ว ตัวแรกหรือเปล่า เย้ ตัวแรก ซูมไปหนึ่งที เราจะซูมเพื่อนทุกคน ให้เพื่อนได้ออกกล้อง นก เขตก่อซิ่ง <laughs> แล้วตรงนั้นคืออะไร คือตึกที่ก่อสร้างเสร็จแล้วเหรอ สวยอยู่นะ ไปต่อ ไปต่อดีกว่าเรา อันนี้ไม่แตกใช่ไหม อุ้ยแตกอยู่ แต่ไม่เป็นไร ทัน ปัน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  ตัวนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย หนืด หนืด เป็นเหมือนแบบ เหมือนแบบปูนอะ ผสมปูนอะ ไปลองดูดิ ไม่ได้ เจาะไม่ได้ เอาโดดยังไงวะเนี่ย อ๋อ อึ๊บ โอ้ เฮ้ย เพื่อน เพื่อนเราอยู่ในถังปูนเหรอ <laughs> ตัวที่สอง โอ้ย ด่านนี้ไปได้สวยอะ แบบว่าช่วยได้เรียงตัวเลย ไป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 ต่อไปต่อ ด่านโคตร create เอ้ย อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ อ้าว คืออะไร แม่เหล็กเหรอ อ๋อ แม่เหล็ก แม่เหล็ก นี่ไง อ๋อ เราได้แม่เหล็กมา อ๋อ เอาไปดูดแม่เหล็ก เอ้ยเอ้ยเอ้ย เครื่องจะระเบิดไหมเนี่ย <laughs> อยู่ใกล้แม่เหล็ก โอ้ แล้วไงต่อ โดดไปเหรอ อ๋อ ปลา โอ้ มีคนปรบมือให้ด้วย <laughs> ขอบคุณนะที่ปรบมือให้เรา ไป เออ ธีมด่านแบบ create มา เอานี่ก็มีแม่เหล็ก ต้องการแม่เหล็ก ต้องการแม่เหล็กอีก โอ้ โอ้ โอ้โห ดูสิครับ มันสวยขนาดนี้ โอ้โห ลูกตุ้ม เบี่ยงสะพังเลย ไป ตรงนี้มีใคร เอ้ย เป็นคอมพิวเตอร์ หน้าตาเป็นคอมพิวเตอร์ ไป กองของเล่น เดี๋ยวนะ ของเล่น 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 โอ้ น้องหมา น้องหมาบูลด็อก น้องหมาทำอะไรได้ สอนเราด้วย เฮ้ย เป็นเหมือนใช้น้องเป็นเทอร์โบ เป็นเหมือนเทอร์โบ เฮ้ย แต่เมื่อกี้ดูแบบเราเจอกอริลลาแบบตัวใหญ่มากอะ ดูโหดมากอะ ด่านนี้เราจะได้สู้กับเขาหรือเปล่า ไป แตกให้หมด แตก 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 เข้ามาแล้ว อันนี้เป็นพวกกระป๋องสี อ๋อ ทำลายกล่อง แล้วในกล่องมีอะไร นี่ก็มีกล่องเหมือนกัน ขึ้นไปเก็บเหรียญก่อน เก็บเหรียญ ขึ้นได้ไหม อ๋อ ได้อยู่ ทำลายกล่อง <laughs> ทำลายกล่อง อุ้ย มีลูกบาส เฮ้ย ลูกบาสเราต้องใช้ทำไมแน่เลย เฮ้ย แล้วเราขึ้นตรงนั้นยังไงอะ อ๋อ หรือว่าตอนที่เราโดดอยู่เราพุ่งได้เหรอ เฮ้ย จริง พุ่งได้จริง แจ๋วมาก พลังนี้ พุ่ง โอเค โดด พุ่ง เอ้ย เอาเล็งไม่ถูก มาขึ้นใหม่เลย เง่ ขึ้นใหม่ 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 เฮ้ย ดังลูกบาสเข้าตอนไหน <laughs> พอดีชนมั่ว ได้ achievement เฉย ไป ความแม่นยำ ความแม่นยำ เล็งแม่นๆ ไปไหนต่อ หมดแล้วยัง เพื่อนเพื่อนเพื่อนเห็นเพื่อนแล้วโอเคไปช่วยเพื่อน รอก่อนมาแล้ว เย้ เพื่อนตัวที่3โอ้ดูใครทำกราฟฟิตี้สวยมากเลย สวยจังเลย เสียงเพื่อนอยู่ไหนอีก เสียงเพื่อนร้องอยู่ตรงไหนอีก มองไม่เห็น โอ้เท่มาก ต่อยต่อย พุ่งพุ่งชนเมื่อกี้เราดังลูกบาศก์ได้เหรอตอนไหนวะ ไม่เห็นรู้เรื่องเลย ไหนลองดิ เอาแบบที่เราเห็นน่ะเมื่อกี้เราไม่เห็น โน่นแป้นอยู่โน่นเออเข้าไหม เป็นเข้าเลยเออเข้าไหม ไม่เห็นเข้าเลยแต่ achievement ขึ้นไปแล้วก็คือไม่เป็นไรเนาะ ศัตรูเพิ่งเห็น นี่กระป๋องสีเยอะมากนี่ไงเอามาทำกราฟฟิตี้ตรงนี้ สวยมาก เดี๋ยวขอสำรวจตรงนี้ก่อน ทางนี้เรายังไม่ได้ไปนะ เอ้ย ก็มีเอ้ยเดี๋ยวตก <laughs> เผลอไปกดพุ่ง เมื่อกี้ไปกดผิดปุ่มเด้งเลย อ๋อกระป๋องสีก็เป็นแม่เหล็กเหมือนกันเอา สวยสวยสวยอาจจะได้ละได้ละเยอะละเยอะละ ปาไปเลย โอ้ถึงไหมเนี่ยอ๋อถึงดิเรามีพลังของเพื่อนสักอย่าง พลังของบูลด็อกเอาไต่เชือกได้ด้วยเนี่ย เอ๊ะ ไต่เชือกได้ด้วย ไต่ได้แบบบังเอิญจริงเหรอ แล้วไต่ขึ้นไปไหนอะ ขอลองไต่ขึ้นก่อน เนี่ยเมื่อกี้ไต่เชือกได้อะเฮ้ย ไต่เชือกได้ อ้าวแต่ว่าไม่มีอะไรนะ <laughs> ไต่มาดูวิว โอเคไม่มีอะไร พุ่งไปเลยพลังของบูลด็อกนี่ โอเคไปต่อ นี่ตรงนี้มีรูปบูลด็อกว่าต้องพุ่งชน โอ้ โอ้ ด่านสวยมาก นี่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  นี่ ต่อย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  พุ่งพุ่งพุ่ง พุ่งไปเลยอ้าว <laughs> เกิดอะไรขึ้น ห้ามกระโดดเหรออ๋อเมื่อกี้ไปกระโดดกระโดดปุ๊บเลย ไอ้ให้ทำอะไร หลับอยู่เหรอ อ๋อพุ่งชนแน่เลยเป็นแบบกระดิ่ง นี่ไง แล้วเมื่อกี้ศัตรูหรือเปล่า น้องตัวนี้เป็นศัตรูหรือเป็นเพื่อน ไม่เป็นไรเราปล่อยน้องไปเถอะ ดึง โอ้ สนุกมากเลย เป็นของเล่นที่แบบว่ามัน ตรงนี้ให้เราทำอะไร เอ๊ะ พุ่งเหรอ พุ่ง พุ่ง มีอะไรอยู่ในนี้หรือเปล่า ดูรกแปลกๆ ดูรกแปลกๆ มีด่านอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่าตรงนี้ ไม่มีใช่ไหม <laughs> งั้นก็ไป เพื่อน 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 เย้ เพื่อนตัวที่4 โอ้ ด่านนี้เราแบบ เราทำได้ดีมาก โอ๊ย เฮ้ย กระดิ่งมันมีปล่อยลำแสง เฮ้ย เฮ้ย มันมีปล่อยพลังเหมือนกันหรอ โดน โดน เคลียร์ เคลียร์ เอา หลุดมือ หลุดมือ เออ พุ่งชนอีกแล้ว นะ ขอตั้งตัวก่อน ฮึบ นี่ เฮ้ย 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 มันมาก อ้าว เดี๋ยวนะ ยังไงนะ กระจกมันแตก อ๋อ โอเค อุ้ย อุ้ย ตัวใหม่ไม่เคยพบเจอ เราต้องทำยังไงกับเขา โอ้ อ๋อ เราต้องพุ่งชนเขา นี่ไง อ๋อ มันมีแบบบล็อก เราต้องรอจังหวะที่เขาไม่บล็อก เราก็ชนเข้าไปเลย อ้าว แล้วเราก็ตกด้วย แล้วเราก็ตกด้วย ไม่ตก ไม่ตก <laughs> เกือบตก โอ้โห ฉิวเฉียดไปนิดเดียว ไปต่อ อะไรปุ่มเปิดปิด เอ้ย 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 คืออะไร คืออะไร เฮ้ย เป็นบันได อ๋อ เดี๋ยวนะ เราทางนี้ไปได้ไหมอะ ทางนี้ก็ไปได้ เอ๊ะ เอ๊ะ เอ้ย ไม่ถึง ไม่ถึง เอาใหม่ คือเราต้องไปซ้ายหรือขวาก่อน ดูก่อน อ๋อ ซ้ายไปต่อ งั้นขวาน่าจะเป็นทางเก็บของ โอเค งั้นไปเก็บขวาก่อนนะ ไปเก็บขวาก่อนนะ เอ้ย ขวามีอะไร นี่ไง ด่านซ่อน เพื่อนเราต้องการความช่วยเหลืออยู่บนนั้น จัดไป พ่นน้ำ พ่นน้ำ อ๋อ พ่นน้ำเป็นบันไดเหรอ อ๋อ พ่นน้ำเป็นบันไดเหรอ อ๋อ เดี๋ยวนะ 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 ต้องพ่นระดับไหน อ๋อ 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 ตรงนี้มี ซ้ายมี ขวามีไหม ขวามี โอเค โอเค โอ้โห เหมือนเล่นไอ้นี่เลยว่ะ สปาตูน แต่ไม่เคยเล่นหรอกนะ แต่ว่าน่าจะคล้ายๆอย่างเงี้ยแหละ <laughs> แต่เหมือนเลย แล้วมันจะอยู่นานไหมอะน้ำ น่าจะอยู่ไม่นานมั้งเนี่ย รีบไป รีบไป ไอ้ไม่นานจริงด้วย เอ้ยเราลืมใช้พุ่งว่ะเอาใหม่ ลืมใช้กดพุ่ง เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มันใช้พุ่งได้ แต่ต้องอาศัยความเร็วมันต้องอาศัยความเร็วมันไม่ได้อยู่ถาวร ต้องอาศัยความเร็วอ่ะเอายัง Let's go ไป ไป โอเค โอ้ยสนุกมาก นักเขียนเพลงในห้วงรักหมาน้อยน่ารักที่มีความมั่นใจ น่ารักจริง ไป พุ่ง อ๋อเออก็ดีนะมาเริ่มตรงนี้ให้ เดี๋ยวนะเราต้องขึ้น ทางนี้ พุ่งโอ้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  เอาตรงนี้อ่ะ โอ้ยเกือบตกอะไรอ่ะ ดึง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  เอาถ่ายรูปอีกแล้ว <laughs> มันแค่ถ่ายรูปหรือมันให้เราทำอะไรวะเนี่ยลองกดหลายปุ่มแล้วมันก็ไม่ได้ทำอะไรได้อ่ะ มันให้เราแค่ถ่ายรูปจริงเหรอ ข้องใจ อ่ะถ่ายแล้วถ่ายแล้ว ถ่ายแล้วไปแล้วนะ พุ่ง โอ้โอ้โอ้มาแล้วโอ้โหสองตัว ไม่เป็นไร พุ่งไปเลย ทางนู้น checkpoint ทางนี้ไปได้เหมือนกัน อึ๊บอึ๊บเพื่อนมาช่วยแล้ว เฮ้ย หรือจะเป็นด่านแรกที่เราช่วยเพื่อนได้ครบ เอาว่ะ ด่านนี้จะเป็นด่านแรกที่เราช่วยเพื่อนครบ ไป เฮ้ย นึกว่าถึง นึกว่าโดดธรรมดาถึง แต่เราช่วยเพื่อนแล้วก็ไม่ต้องช่วยแล้ว โอเค เฮ้ย จะลืมพุ่งตลอดเลยวะเออเราช่วยเพื่อนแล้วโอเคไปต่อ ไป เอาไหลไหล เอาไม่ได้ต้องพุ่ง โอ้ เอาเฮ้ย อ่ะมาเอามามาพุ่งปล่อยพุ่ง โอเค เฮ้ยด่านนี้ยาวอยู่เนี่ยใช้ได้เลย มันด้วยด่านนี้ ขอดูรอบๆโอเค พุ่ง เลยอย่าเลยพอ <laughs> กะระยะไม่ค่อยถูก เลยตกตลอด ไป นี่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  ไป โอ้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  ยาไอตัวนี้มันชอบโดดทับ ตี จี โดนจีไปซะ ตรงนี้ก็ไปได้ ตรงนี้ก็ไปได้นะ ไปทางไหนได้บ้างนะ โอเค ทางนี้น่าจะไปต่อ งั้นเราไปทางขวาก่อน ไป พุ่ง ว้าย เพื่อน อ้าว โดนช็อต ไม่สังเกตว่ามีศัตรูอยู่ข้างล่าง มัวแต่จะมุ่งช่วยเพื่อน ไปใหม่ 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 กระจกมันจะแตก กระจกมันจะแตกเลยโลกเนี่ย แล้วมันเป็นตัวช็อตด้วยไงเนี่ย นี่ มาเพื่อน เฮ้ย เก็บครบจริงด่านนี้ โอ้โห เป็นด่านแรก แกะรัวกีตาร์ แรปทำไมในเมื่อเรารัวกีตาร์ได้ ตัวนี้นี่เอง ไม่น่าเชื่อเราเก็บเพื่อนครบว่ะ น้ำตาจะไหล โอ้ ต้องกลับอีก แล้วกระจกก็จะแตก เอ้ย เดี๋ยวนะ ข้างล่างเมื่อกี้มีอะไรปะ เอ้ย ข้างล่างเหมือนเราไปได้เลย หรือเปล่า ไม่น่าได้นะ ถ้าเราลงไปแล้วเราขึ้นยังไง ไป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  โอ้ ผิดเส้นทาง โอ้ โอ้ เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ เดี๋ยว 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 มันไม่ให้เราหัน มันไม่ให้เราหันไป หันขวาได้ เนี่ยแต่หันซ้ายมันไม่ให้เราหันนะ มันให้เราหันแค่นี้ เอ้ย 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 ดาวโลก โลก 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 โลกจัดเลย โอ้โห มัน โลกจัดเลยเมื่อกี้ ก็ว่าทำไมมันไม่ให้เราหันวะ เฮ้ย ดูดิ น้องบูลด็อกที่ช่วยเราอยู่ในบ้านด้วย เฮ้ย ครั้งนี้เราเก็บเพื่อนครบมาเนี่ย 7 คน ไป เฮ้ย ด่านนี้สนุกมาก มันมากเลย โอ้โห ฉากที่กอริลลาไล่ล่านี่ สั้นแต่ว่าเร้าใจ ทำขนลุกได้เหมือนกันนี่ อ๋อ ด่านนี้เราต้อง นี่ไงมันมีเขียนบอกว่าด่านต่อไปอ่ะ เราต้องช่วยเพื่อนให้ได้ 20 คนนะ เราถึงจะเข้าไปได้ แต่เราได้ 24 คน นี่ไง เราเข้าได้อยู่แล้ว แต่เอาไว้ไปเจอกันใหม่ part หน้านะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย